สวัสดีค่ะ พบกับช่องคิดจะทำทำเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาเขียวกันค่ะ เริ่มที่ชาเขียวสองช้อนโต๊ะนะคะ สอง น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนชาให้เข้ากันนะคะ รอสักพักหนึ่ง เริ่มใส่ครีมสองช้อนค่ะ กรองชาเขียวได้ค่ะ ชาเขียวเราทำขายก็ได้นะคะ ทำกินเองก็ได้ แก้ว เราไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ถ้าที่บ้านมีก็ใช้ของที่บ้านมาทำได้ค่ะ ได้ลดค่าใช้จ่าย เริ่มเทชานะคะ นมข้นหนึ่งออนซ์สำหรับคนหวานน้อยนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า ออนซ์ นมข้นจืดหนึ่งแก้วช็อตค่ะ ถ้าเราชอบนมข้นจืดมาก เราสามารถเพิ่มตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ใช้เครื่องตีฟอง ถ้าใครไม่มีเครื่องตีฟอง ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เท่านี้แล้วก็ทำทานที่บ้านได้นะคะ ขายแก้วละ ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทได้ค่ะ